ครับในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นวิธีการกำหนดสาขาของธนาคาร เอ่อมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของการ set up ธนาคารนะครับ ว่ามีการรับชำระหรือว่าจ่ายชำระเนี่ยผ่านธนาคารอะไรที่เราเปิดอยู่นะครับ การติดตั้งก็อย่างที่อธิบายในก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นมีติดตั้งรหัสธนาคารก่อนนะโดยที่โปรแกรมเนี่ยจะมี default ของรหัสธนาคารให้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของการติดตั้งสาขาธนาคารเนี่ยนะฮะเอ่อก็จะเป็นการระบุ detail ของธนาคารนั้นๆขึ้นมาอาทิเช่นนะครับอ่ะกดเพิ่มข้อมูล ธนาคาร เอ่อกสิกร K-Bank นะครับ สาขาเทเวศ นะครับ ประมาณนี้ครับ เราก็เขียนไปว่าเป็นธนาคาร กสิกร นะครับ สาขาเทเวศ ประมาณนี้ครับ ผูกกับธนาคารอะไร เราก็เลือกธนาคารที่ผูกนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นธนาคารกสิกรนะครับ แล้วก็บันทึกรายการเข้าไป แค่นี้ครับ ถ้าเรามีธนาคารแต่ละธนาคารที่อยู่คนละสาขา เราก็มาทำการเลือก ธนาคารกับสาขาตามนี้ได้นะ เช่นสมมุติของเราเนี่ยไปเปิด book ธนาคารอยู่ทั้งหมดสาม book นะฮะ book แรกเป็นของกสิกร book ที่สองเป็นของไทยพาณิชย์ book ที่สามเป็นของอาจจะเป็น ซี ไอ เอ็ม บี อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มา set up code ประมาณนี้ขึ้นมาได้นะครับ